อย่าเสียเวลา ไปฝึกทำอันเนิ่นช้า ฝึกดับสังขารสามคือ กายสังขาร วจีสังขาร จิตสังขาร ให้เป็น ให้ได้ ให้เก่ง ทุกคนก็จะเป็นคนเหนือคน เป็นสมณะเหนือสมณะ คือกลายเป็นคนที่รู้จักดับทุกข์ได้บางส่วน ประโยชน์เบื้องต้นคือ อย่างน้อยก็ดับทุกข์จริงๆ ในชีวิตประจำวันได้ สูงขึ้นอีกนิด ก็พ้นอบายสี่ ไม่มีทางตกนรกอีกแล้ว ธรรมสาสวะคือ ฝึกแต่ธรรมะ ไม่ฝึกดับตัวกู แบบนั้นไม่ใช่สมณะในหมู่สมณะ ไม่ใช่นักปฏิบัติในหมู่นักปฏิบัติ ไม่มีทางพ้นอบาย ไม่มีทางรู้จักวิชาธาตุ ชีวิตก็จะเวียนวนหมกมุ่น อยู่กับอวิชชา ทุกภพทุกชาติ เจริญธรรม สมสุโขภิกขุ